น้อมถวายพระอาหารพระพุทธเจ้านะครับ
อาตมาภาพพระเอกรัตน์โชติรัตโน
ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะ
วัดโพธารามอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้
ญาติโยมที่อยู่ด้านบนเนี่ยร่วมกันลงไป
เป็นการปิดอบรมโครงการพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง
น้อมถวายพระอาหารแก่พระสงฆ์ด้วยกัน นะครับ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ห้า
ก็
อาตมาภาพก็รู้สึก ซาบซึ้งใน
รายนามเจ้าภาพประจำวันที่ ยี่สิบห้าวันนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนากับ
การถ่ายทอด ความรู้วิชาการแสดงพระธรรมเทศนา
แม่ชีทองสุขนามเจ็ดศรีนะครับได้ร่วมถวาย
ของเหล่าพระธรรมวิทยากร
เป็นเจ้าภาพพระอาหารเช้ามาแล้วนะครับเมื่อเช้านี้
ทุกๆรูปทุกท่าน และสุดท้ายนี้
แล้วก็
น้อมสำนึก
ขออนุโมทนากับพระครูวิลาสโรคุณนะครับ
ในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วันนี้ได้เป็นเจ้าภาพผัดผัก
ที่ทรงพระราชทานทุนทรัพย์
ปลาหมึกกระตอยทอดนะครับเป็นปลาหมึกกระตอยทอดนะครับ
เป็นการสืบสาน รักษาและต่อยอด
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณ
เป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดพระธรรมวินัย
สมใจ มหาพงศ์และครอบครัวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำจากอยุธยา
และส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้า โดยการที่มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
นะก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยุธยานะฮะ แล้วก็
ผ่านการแสดงพระธรรมเทศนา
ท่านสุดท้ายนะครับที่รับที่เป็นเจ้าภาพก็
ของวัดประยุรวงศาวาส
โยมพี่อันนะครับคุณอัยรินอริยฉัตรมงคลนะครับได้นำไส้กรอกกับขนมวาฟเฟิลมา
ในสำนักตักกศิลา โดยเรื่องชื่อว่า สำนักสาลิกาป้อนเหยื่อ
ร่วม ถวาย